สื่อสารมากกว่าครับผม <laughs> มันจะได้เล่นง่ายหน่อยครับผมเพราะว่าถ้าเล่นคอร์ดที่มันวนไปเรื่อยมันจะยากกับผมผม <laughs> เขาบอกขอเพลงทุเรียนนะผม
มาทุโลทุไลมาทุเรียนเลียนไลมาทุโลทุเรมาทุไลไลลามาทุลักทุโลมาทุเรียนเลียนเลมาทุเลทุไลมาเป็นทุเรียนเลียนใจมาเป็นทุเรียนก็เลียนใจเลียนกรรม มาเป็นทุเรียนละเลียนใจเลียนก่อนมาเป็นทุเรียนก็เลียนใจเลียนกามาเป็นทุเรียนละเลียนใจเลียนก่อน มาเป็นทุเรียนก็เลียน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 มาเป็นทุเรียนก็เลียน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  มาเป็นทุเรียนก็เลียนเลียนเลียนใจมาเลียนเลียน มาเลียนเลียน มาเลียนเลียนมาเลียนเลียนก็มาเลียนใจเลียนกำไก่กาไก่ก่อนมาทุเรียนก็เลียนเลียนมาเลียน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 เออเอิงเอิงเอยเอิงเอยเออเอิงเอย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 มาทุลูทุเรียนมาทุเลทุลามาทุลักทุเลมาทุเลทุเลตาเตมาเป็นทุเลทุรัมปาเตตาโตมาทุเลทุเรียนเลียนใจเลียนกำไก่ไก่ก่อนมาเลียนเลียน มาเลียนเลียน มาเลียนเลียน มาเลียนใจมาเลียนกรรม มาเลียนเลียนเลียนใจเลียนกรรมมามันมืดมืดมิดมารถตุดสุดติสมาเป็นขี้ตีดขี้ตอดมาเป็นขี้แดดขี้ดอดเอ้ยมาเป็นขี้เละใจเละกำก่อนมาเป็นทุเรียนกับขี้ไก่กาไก่ก่อน มาเป็นขี้ก้อนก่อก้อนใจมาเป็นขี้ละลูดลีดลูดลาบ มาเละเละเทเทมาเละเละเทเทมาเละเทเละเท มาเละเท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 เลเทเลเทเลทาเอ้ยมาเหม็นขี้เหม็นขี้มาเหม็นขี้มาเหม็นขี้โอ้ยมาเหม็นขี้ขี้ใจมาทุโลทุเลทุลามาทุลักทุลักทุเลมาทุเรียนเลียนใจเลียนก่อนมาทุลาทุลาทุเลมาทุเรียนเลียนใจเลียนแก่มาทุลักทุลักทุเลมาทุเรียนเลียนใจเลียนก่อนมาขี้ใจขี้กามาเหม็นขี้ขี้กาเหม็นใจเหม็นก่อนมาเหม็นขี้ขี้แกเหม็นใจเหม็นก่อนมาเหม็นขี้ขี้แกเหม็นใจเหม็นก่อนมาเหม็นขี้ขี้กา เฮ้ยหอมหอมเอ้ยมาหอมขี้ขี้กา บางคนเห็นทุเรียนแล้วมันจะอ้วกคือเวลาเราดู YouTube หรือว่าดู TikTok เวลาเขาโพสต์ต่างชาติทีนี้ <laughs> มันนึกถึงขี้ครับผม